กลับมากรุงเทพกันบ้างดีกว่านะสีสันบรรยากาศวันนี้คึกคักโอ้โหไม่แพ้กันเลยนะคะคนเดินทางบนถนนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าโล่งๆนะคะแต่จุดที่เขาเล่นน้ำกันวันนี้เนี่ยโอ้โหสุดๆเลยนะโดยเฉพาะนักข่าวของเราวันนี้คุณสุภชาติสุภเมธีเนี่ยเตรียมตัวตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะคะ
ใช่ โล่งๆแน่นเลยนะฮะ
<laughs> ทั้งชุดทั้งอุปกรณ์พร้อมเลยทีเดียวนะคะจะคึกคักขนาดไหนนะคะติดตามจากคุณสุภชาติค่ะ
ครับคุณธีรวัฒน์คุณวรรณศิริครับบรรยากาศที่ถนนสีลมตั้งแต่ช่วงเช้านะครับก็มีประชาชนทั้งชาวไทยและต่างชาติครับเดินทางมาเล่นน้ำสงกรานต์กันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับซึ่งขณะนี้ที่นี่ก็ได้มีการปิดการจราจรตั้งแต่ช่วงเที่ยงที่ผ่านมาแล้วครับ บรรยากาศตลอดถนนสีลมตั้งแต่ช่วงเช้านอกจากพ่อค้ารายย่อยจะมาจับจองพื้นที่เพื่อขายอาหารปืนฉีดน้ำแล้วนะครับประชาชนทั้งชาวไทยและนักท่องเที่ยวได้ทยอยเดินทางเข้าพื้นที่อย่างต่อเนื่องซึ่งในปีนี้กรุงเทพมหานครได้เตรียมความพร้อมการเล่นสงกรานต์บนถนนสีลมให้สอดคล้องกับสถานการณ์และบรรยากาศครับโดยนายวัลลภสุวรรณดีประธานที่ปรึกษาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครลงพื้นที่ถนนสีลมตรวจดูแลความเรียบร้อยและได้ปล่อยแถวเจ้าหน้าที่สำนักเทศกิจกว่า100 คนเพื่อดูแลความเรียบร้อยให้กับพี่น้องประชาชนที่เดินทางมาร่วมเล่นสงกรานต์ที่นี่นะครับโดยได้ย้ำกับเจ้าหน้าที่ทุกคนให้ทำงานอย่างเต็มที่เพราะเหตุร้ายอาจเกิดขึ้นได้ทุกเวลาขอให้ตรวจสอบสิ่งของของประชาชนอย่างเข้มงวดดูแลการแต่งกายเพื่อให้ถนนสีลมปฏิบัติตามมาตรการ 5 ป.ก็คือปลอดปืนฉีดน้ำแรงดันสูงปลอดแป้งปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ปลอดโป๊และประหยัดน้ำอย่างจริงจังครับโดยถนนสีลมจะเปิดให้เล่นน้ำและปิดการจราจรตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึง 15 เมษายนตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาครับหลังจากนั้นจะทำความสะอาดและคืนพื้นผิวจราจรเปิดเส้นทางอีกครั้งในเวลา 21 นาฬิกาครับ
20 นาฬิกาจะไม่อนุญาตให้คนเข้าแล้วนะครับ2 ทุ่มเท่านั้นเองนะครับต้องขอเรียนนะครับว่าท่านที่คาดหวังว่าจะมาสีลมหลัง2 ทุ่มกรุณาต้องเป็นวันรุ่งขึ้นแล้วล่ะครับเปิดเพลงไม่มีคอนเสิร์ตไม่มีเวทีใดๆทั้งสิ้นแต่เราก็คาดการณ์ว่าพี่น้องประชาชนนั้นก็คงจะได้เข้ามาบริเวณถนนสีลมเพื่อจะมาร่วมในเทศกาลสงกรานต์บนพื้นฐานที่เคยมีแต่โปรดอย่ามาด้วยความบนพื้นฐานที่ว่าต้องสนุกรื่น
นอกจากนี้กรุงเทพมหานครไม่ได้จัดงานสงกรานต์ที่ถนนสีลมนะครับเนื่องจากอยู่ในช่วงถวายความอาลัยในหลวงรัชกาลที่ 9 ครับโดยผู้ประกอบการและร้านค้าบนถนนสีลมก็ยินดีให้ความร่วมมือประกาศปฏิญญาร่วมถวายความอาลัยจะไม่เปิดพื้นที่บริเวณด้านหน้าบริษัทห้างร้านให้มีการจัดกิจกรรมรื่นเริงการแสดงดนตรีหรือกิจกรรมที่ไม่สมพระเกียรตินะครับอย่างไรก็ตามคาดว่าจะมีประชาชนและนักท่องเที่ยวเดินทางมาเล่นน้ำบริเวณถนนสีลมเป็นจำนวนมากเหมือนทุกปีครับ ซึ่งกรุงเทพมหานครจึงได้ประสานการทำงานร่วมกับตำรวจทหารและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับร่วมดูแลความปลอดภัยอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนและนักท่องเที่ยวซึ่งทุกทางเข้าออกจะมีการตั้งจุดสกัดบริเวณโดยรอบกวดขันไม่ให้รถบรรทุกน้ำและรถที่เปิดเพลงเสียงดังเข้าในพื้นที่ถนนสีลมอย่างเด็ดขาดครับ ด้านพันตำรวจเอกอัครวุฒิธานีรัตน์ผู้กำกับสน.ทุ่งมหาเมฆผู้รับผิดชอบดูแลความปลอดภัยการจัดงานสงกรานต์ถนนสีลมเปิดเผยนะครับว่าปีนี้จะเน้นคุมเข้มไม่อนุญาตให้รถหรือร้านค้าลงมาจอดบนถนนสีลมโดยเด็ดขาดซึ่งขณะนี้เตรียมรถยกและประสานเจ้าหน้าที่เทศกิจไว้แล้วนะครับหากพบผู้ค้าหรือประชาชนนำรถหรือตั้งร้านกีดขวางจะดำเนินการทันทีถือเป็นมาตรการรักษาความปลอดภัยหลังเกิดเหตุระเบิดที่ถนนราชดำเนินกลางเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับโดยจะเน้นให้ถนนสีลมเข้าออกได้สะดวกทั้งทางฝั่งเข้าด้านหน้าโรงแรมดุสิตธานีและฝั่งถนนสีลมตัดถนนนราธิวาสครับ นอกจากที่ถนนสีลมนะครับในช่วงบ่ายนั้นจะมีกิจกรรมบริเวณโดยรอบอย่างบริเวณใกล้เคียงอย่างวัดหัวลำโพงรวมถึงที่บริเวณสภากาชาดไทยครับจะมีกิจกรรมในการบริจาคเลือดกันด้วยซึ่งถือเป็นกิจกรรมดีๆที่จะเกิดขึ้นในวันขึ้นปีใหม่ไทยในวันนี้นะครับเดี๋ยวในช่วงบ่ายเรากลับมาติดตามบรรยากาศที่เกิดขึ้นที่ถนนสีลมกันอีกครั้งหนึ่งครับช่วงนี้กลับไปที่คุณธีรวัฒน์และคุณวรรณสิริครับ
ครับนอกจากที่ถนนสีลมแล้วนะครับยังมีอีกที่หนึ่ง
ค่ะ
นะครับที่ข้าวสารถนนข้าวสารนะครับจะเปิดให้ประชาชนเนี่ยเข้าเล่นน้ำได้ตอนบ่าย 2 โมงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเริ่มมีนักท่องเที่ยวแล้วก็ประชาชนมาเล่นสาดน้ำกันอย่างคึกคักแล้วนะครับติดตามจากคุณสกลจินดาวันครับ
ครับคุณธีรวัฒน์คุณวรรณสิรินะครับแม้ว่าขณะนี้อากาศจะร้อนนะครับแต่บรรยากาศที่ถนนข้าวสารนะครับคึกคักนะครับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติทยอยเดินทางมาเล่นน้ำที่นี่นะครับตั้งแต่ก่อนเวลาที่จะเปิดให้เล่นนะครับนั่นก็คือเวลา 14 นาฬิกานะครับโอ้โหเห็นได้ว่าขณะนี้ผมโดนรุมนะครับจากนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับเจ้าหน้าที่ก็ดูแลความปลอดภัยที่นี่อย่างเข้มงวดนะครับจัดเป็น safety zone ขณะที่ประชาชนบางส่วนก็ใช้เวลาในช่วงเช้านะครับเดินทางไปทำบุญเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ไทยที่บริเวณรอบเกาะรัตนโกสินทร์ ถนนข้าวสารนะครับถือเป็นไฮไลท์ของการจัดกิจกรรมวันสงกรานต์ที่ในแต่ละปีจะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติทยอยเดินทางมาเล่นน้ำที่นี่เป็นจำนวนมากนะครับปีนี้แม้จะมีข้อห้ามออกมามากแต่ก็ไม่ได้ทำให้ความสนุกสนานที่นี่ลดลงตั้งแต่ช่วงเช้านะครับทีมข่าวมาปักหลักติดตามสถานการณ์อยู่ที่นี่แม้ว่าจะยังไม่เริ่มเล่นน้ำสงกรานต์แต่ว่านักท่องเที่ยวก็เดินทางมาเล่นน้ำกันเป็นจำนวนมากปีนี้นะครับวันนี้พกปืนตำรวจไม่จับนะครับแต่ต้องเป็นปืนฉีดน้ำเท่านั้นที่ถนนข้าวสารเปิดให้เล่นน้ำ2วันก็คือวันที่ 13 และ 14 เมษายนนี้นะครับตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกาจนถึง 2 ทุ่มหรือว่า 20 นาฬิกาเจ้าหน้าที่ได้มีการจัดวางกำลังกว่า 500 นายดูแลความปลอดภัยและความเรียบร้อยบริเวณโดยรอบมีการตั้งจุดตรวจคัดกรอง 5 จุดที่ถนนจักรพงษ์ถนนรามบุตรนะครับแล้วก็ที่แยกบางลำพูวงเวียน 13 ห้างแล้วก็แยกคอกวัวเน้นเรื่องของอาวุธมิจฉาชีพของมึนเมาแล้วก็งดเล่นแป้งส่วนที่ถนนราชดำเนินห้ามรถกระบะทุกชนิดเข้าไปเล่นในพื้นที่และถนนข้าวสารนะครับก็ยังไม่มีการตั้งเวทีแล้วก็งดการใช้เครื่องขยายเสียงด้วยนะครับขณะที่ประชาชนบางส่วนนะครับได้ใช้เวลาในช่วงเช้าพาครอบครัวนะครับมาทำบุญไหว้พระเพื่อความเป็นสิริมงคลในช่วงวันปีใหม่ของไทยนะครับอย่างที่วัดชนะสงครามราชวรมหาวิหารนะครับพุทธศาสนิกชนเดินทางมาแน่นวัดครับกราบไหว้ พระพุทธนรสีตีโลกเชษซึ่งก็เชื่อว่าจะทำให้การทำงานราบรื่นนะครับชนะทุกสิ่งทุกอย่างสมกับชื่อวัดขณะที่ลานคนเมืองนะครับก็หอมอบอวลไปด้วยกลิ่นน้ำอบไทยนะครับประชาชนเดินทางมาส่งน้ำพระพุทธสิหิงค์ซึ่งถูกอัญเชิญมาจากพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์ส่วนใหญ่มาเป็นครอบครัวนะครับทั้งผู้ใหญ่เด็กแล้วก็ผู้สูงอายุแล้วก็มีการส่งน้ำพระพุทธรูปประจำวันเกิดมีการก่อพระเจดีย์ทรายตามประเพณีของไทยด้วยนะครับ ที่วัดโพนะครับชาวไทยและชาวต่างชาติก็ได้มาทำบุญปีใหม่กันแน่นวัดเช่นกันนะครับโดยที่วัดได้มีการเชิญพระปรางนาคปกพระพุทธรูปประจำรัชกาลที่ 4 มาให้ประชาชนสักการะปิดทองเพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็ยังมีกิจกรรมเขียนปณิธานความดีรับพรปีใหม่ลงบนโลหะนะครับรูปดอกไม้สีต่างๆด้วยครับ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับพลตำรวจเอก เฉลิมเกียรติศรีวรขานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับได้เดินทางมาปล่อยแถวขบวนเจ้าหน้าที่นะครับในการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยที่บริเวณถนนข้าวสารด้วยนะครับซึ่งก็ได้มีการกำชับให้มีการเฝ้าระวังในจุดเสี่ยงแล้วก็จัดพื้นที่นี้ให้เป็นพื้นที่ safety zone นะครับเห็นได้ว่าข้างหลังผมนะครับตอนนี้แน่นขนาดไปด้วยนักท่องเที่ยวแล้วนะครับและถ้าเกิดว่าใครที่ยังพอมีเวลาแล้วก็ไม่รู้ว่าใช้เวลาวันหยุดในช่วงปีใหม่ไปไหนนะครับขอเชิญมาที่นี่ได้เลยครับถนนข้าวสารรับรองความมันไม่แพ้ที่อื่นอย่างแน่นอนครับ